ครับ วันนี้ก็วันว่างนะครับ เราได้มะม่วงจาก FC นะครับ เอามาฝากเมื่อวานนี้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ ก็เลยวันนี้ก็เลยว่า กินทำน้ำปลาหวานกินกับมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ มาดูสีสันกัน อันนี้ทำเสร็จแล้วนะ ร้อนมากนะครับอากาศวันนี้ 39 องศาเหมือนเดิมนะครับ
คือโฉมหน้าของน้ำปลาหวานแบบว่าจับจูดแบบว่ารวดเร็วนะครับ ก็จะมีหอมมิดเนี่ยครับเขาเรียกว่าอะไรนะปลาร้าปลาซิวเหรอ หรือปลาอะไรไม่รู้เนี่ยปลาร้าดิบนะครับ แล้วก็ปลาร้าต้มด้วยนะครับ แล้วก็นี่มะม่วงของเราสามลูกนะครับปอกแล้วก็ผ่ามาแล้วจุกๆกระปงกะปิ แล้วก็น้ำตาลก้อนนี้นะครับนี่น้ำตาลนี้กะปิ แล้วก็ปลาร้าหอมแดงแบบนี้นะครับโอ้ยนะครับเราจะกินให้ดูนะเดี๋ยวตักให้ดูแบบนี้นี่เอาต้นปลาด้วย ไม่รู้จะเค็มไหมนี่นี่แบบเนี้ยแบบนี้เลยแบบนี้เลย
ห้ามจำนะ
ให้เลยนะจ๊ะ
ห้ามนี้นะ
นี่ครับเราตักมา
โอ้โหครบเลยแต่ว่าไม่ใช่
เราตักมาแล้วนี่
เค็มหรืออะไร
เค็มแต่ว่ากลมกล่อม
เค็มแต่ว่า
เพราะเราใส่น้ำตาลลงไป
เค็มแต่ว่ากลมกล่อมเติมน้ำร้อนเนี่ย
ไม่ได้เค็มขนาดนั้นไม่ต้องเติม
เค็มแต่ว่ากลมกล่อม
ที่สุด
แล้วเรียกกินไปนอนใช่แผลมันหายหรือยัง มันกลัวเขากัด
ชอบกินหอมแบบ
เรียกเขากินพากันนอนเตอร์ไม่ต้องมาร้องกินนะ
เนี่ย
ตอนเย็นไม่มีให้แล้วบางทีแกก็กลัว กลัวเขากัด
สักหน่อยต้องได้เข้าห้องน้ำอ่ะ
มันยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
ใคร
นี่แหละพูดกินแต่ไม่กินไม่เข้าหรอก
เหรอ
ไม่เข้า ถ้าเกิดยังไม่กินเหมือนไม่ให้ตัว
ทุกคน อันนี้จะออกสีเหลืองๆหน่อยแต่ว่าในลูกข้างล่างนี่จะเป็นสีแบบนี้เนาะ ตกนี่เป็นสีเขียวเพราะเราปอก3ลูก นี่ แผ่นแบบนี้เลย แผ่นบางๆแบบบางเฉียบแบบสลิมฟิต
อะไรสลิมฟิต งงเลยค่ะสลิมฟิตอะไร
เนี่ยอันนี้เปรี้ยว
เปรี้ยวอันนี้เป็นน้ำดอกไม้ มันมีสอง มันมีอันทำไมอันไหนน้ำดอกไม้ก็เหมือนอันกันไม่ใช่ไหมไม่เนี่ยตัวนึงมันไอ้ตัวนี้นะมันเป็นน้ำดอกไม้
สี ไม่อันเหลืองๆมันไม่อันนี้
อันนี้มันเหลืองมันเหลืองไม่เฉยแล้วมั้ง สลิมฟิต